ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนเรื่องดีๆแห่งวงการสัตวศาสตร์ของชาติไทยนะ <laughs> จะบอกให้
สัตวศาสตร์บ้านเรา
ไม่น้อยหน้าใคร
ไม่น้อยหน้าใคร
สัตว์ทั้งหลายไม่อยู่คำฟ้า
สัตวศาสตร์บ้านเรามีแต่
จะก้าวหน้าต่อไปต่อไป
จะก้าวหน้าต่อไป ต่อไปการประชุมวิชาการเรื่องสัตวศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ สิบสอง ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
มุ่งเรื่องงานวิชาการที่แสดงผลงานต่างๆทำวิจัยขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาด้านปศุสัตว์เรื่องอาหารที่เป็นอาหารแห่งอนาคตที่ทำให้เป็นให้ความรู้รวมถึงได้ประโยชน์ต่อพี่น้องชาวไทยครับ
และการประชุมภาคีเครือข่ายสัตวศาสตร์แห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบหก
เอาผลงานวิจัยที่เราศึกษาวิจัยในมหาลัยหรือว่าในสถาบันนี้มาเล่าสู่กันฟังมาถ่ายทอดให้กับนักวิจัยด้วยกันหรือผู้ประกอบการโดยเฉพาะภาคเอกชนได้นำมาไปใช้ประโยชน์ต่อเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคปศุสัตว์ของประเทศไทยครับ
อยู่ในธีมสัตวศาสตร์สร้างสรรค์บูรณาการศาสตร์ศิลป์เพื่ออาหารแห่งอนาคตอย่างยั่งยืน
ตอนนี้เราส่งออกไก่เป็นอันดับสามของโลก
นั่น
มีเงินเข้าประเทศไทยเนี่ยปีประมาณล้านกว่าบาทล้านล้านนะฮะล้านล้านครับ อันนี้ก็คือเป็นความภูมิใจ อันนี้เป็นเป็นความภูมิใจที่ ทำไมเราจะต้องอยู่ได้ยั่งยืนต่อไป
พี่น้องวงการสัตวศาสตร์จง
ภูมิใจ
ภูมิใจ สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าการจัดการดีได้อาหารดีมีคุณภาพเพื่อคนไทยและคนทั่วโลกครับขอให้วงการสัตวศาสตร์ของประเทศไทยจง จง <laughs> เกษตรพ่อเกษตรแม่ไม่แย่อย่างคิด เกษตรคือชีวิตคือวิถีที่เราเป็นมา และจะเป็นไป อีกนานแสนนานเลยนาทั่วโลกเขายอมรับว่าเกษตรให้โชคเกษตรโลกเกษตรเรา โอ้ ข่าวดีๆกับพี่คำรณรวมพักรวมพวกรวมพลร่วมคิดร่วมทำเพื่อชาวเราเครือข่ายสัตวศาสตร์แห่งชาติก้าวหน้าที่ชะอำเพชรบุรีนะ <laughs> จะบอกให้เกษตรพ่อเกษตรแม่ไม่แย่อย่างคิด เกษตรคือชีวิตคือวิถีที่